ละครสั้นเรื่อง เอาตัวรอดเมื่อโจรแหกคุก จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ยูฮู เสียงเราจะแปลกๆนิดหน่อยนะคะทุกคน วันนี้แม่ก็ไม่อยู่อ่ะ เบื่อเหลือเกินไปทำงานอยู่นั่นแหละแม่ นี่วันนี้เรามีแมวใหม่มา2ตัว ลูซี่แล้วมีน้อง ลูซี่อยู่แล้ว แล้วก็มี ควีน <laughs> แล้วก็มีเฉาก๊วย <laughs> ล้อเล่น ชื่อว่าหมอก หมอกควีนลูซี่ <laughs> เฮ้ย ให้อาหารก็ให้แล้ว แล้วพี่ก็ยังกินข้าวไม่เสร็จอีกอ่ะ เฮ้ย เข้าห้องดีกว่า อยู่นี่ไปก่อนนะจ๊ะเจ้าแม่น้อย เดี๋ยวฉันน่ะจะไปดูทีวี เฮ้ย ดูอะไรดีนะ ดูข่าวดีกว่า ชุบ สวัสดีค่ะ ชาวพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จากรายงานข่าวจากสถานีตำรวจกุ๊กกุ๊กซากุระ วันนี้ดิฉันนาง แจ่มจำรัดโพสพิชิโค วันนี้ฉันขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากมีโจรคนหนึ่งหลุดออกไปจากสถานีตำรวจกุ๊กกุ๊กซากุระ ขอให้ทุกท่านล็อกบ้านให้ดีๆนะคะ Let's look on the grab in trade for in class 4 ขอบคุณค่ะ หา ข่าวอะไรเนี่ยและในข่าวเขาก็บอกอีกว่าต้องระวังคนเสื้อสีดำใส่แว่นใส่หมวกกันน็อกสีดำ โห น่ากลัวนะเนี่ย โห เรารีบไปบอกพี่ดีกว่า พี่คะ พี่ อะไรโมเดล ฉันกำลังกินข้าวอยู่เลยเนี่ย มากวนฉันทำไม เธอมารบกวนการกินข้าวของฉันเนี่ย เอามาเลย200อะไร เนี่ยเรื่องด่วนเลยนะมานี่มานี่ โอ้ยฉันหิวข้าวอ่ะ โอ้ยอะไรของเธอเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเมื่อกี้หนูดูข่าวใช่ปะแล้วอ่ะตำรวจเขาประกาศข่าวว่า มีโจรหลุดออกจากคุกอะฮะแล้วไงอ่ะ โหมันแล้วไงอีกก็โจรอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ เนี่ยแล้วจากสถานีตำรวจกุ๊กกุ๊กซากุระแถวบ้านเราด้วยนะ เฮ้ยจริงเหรอ จริงสิ โหทำไงดีอ่ะ เฮ้ย รีบปิดผ้าม่านล็อกประตูแล้วพี่ แม่ไม่อยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ย จริงด้วย ถ้างั้นเราเอาห้องนี้เป็นห้องที่อยู่อาศัยเลยละกัน อพยพแมวมาให้หมด โหแล้วแม่ซื้อมาทำไมตั้งสองตัวเนี่ย มีคนเดียวก็จะไม่ เอ้ยมีตัวเดียวก็จะไม่รอดอยู่แล้ว โอ้ย มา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 หนักก็หนัก โอ้ย เมียว โอ้ยเหมียวอะไรเอ้ย แบกหน่อย มาแล้วแมวน้อย โอ้ ทำไมท่าวิ่งนายดูเลิศจังเลย เข้ามาเลยเข้ามา เออ นั่งลงนั่งลง เฮ้ย ล็อกประตูบ้านเฮ้ยยังไม่ต้องล็อกก็ได้ เดี๋ยวล็อก เฮ้ย ยังไม่ต้องล็อกหรอกโจรไม่มาหรอกเธอ ฮูฮู อะไรเนี่ยทำไมเราต้องมาคู่กันได้ขนาดนี้ด้วย เดี๋ยวรีบซ่อนตัวก่อนเดี๋ยวตำรวจจับได้ ข่าวก็ออกแล้ว โอ้ย เราอยู่ไหนดีล่ะ บ้านหลังนี้ ขโมยรถเลยดีไหม ซ่อนตัวในบ้านหลังนี้ มีคนอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีหมา เฮ้ย ไม่ได้ ฉันกลัวหมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ว้า คนคนคน โอ้ย แอบในบ้านหลังนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยไปเคาะทำไมล่ะโอ้ย มีน่าได้อะคนน่าจะอยู่ เฮ้ย บ้านหลังนี้น่าสนนะ เออผ้าม่านปิดด้วย วัวหนึ่งเรียกวัวสอง เมื่อกี้เห็นโจรอยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ตรงนั้นค่ะ ตรงไหนล่ะ ตรงบริเวณตลาดภูซอย7ได้จ้ะ อยู่ไหน นั่นไง ไปจับตัวมันมา เฮ้ย หยุดนะ เออ ไม่ได้ล็อก อุ๊ยเงินเอามา วู้รวย แอบอยู่บ้านนี้ก่อนละกัน ล็อกประตูล็อกประตู พี่เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงรถตำรวจอะ หนูกลัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน เมื่อกี้ ลูซี่มาดมสิ กิน กลิ่นเหมือนคนร้ายเลยฮะ ตำรวจช่วยด้วย อุ๊ยรถมาพังเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ย ได้ละได้ละ ขออนุญาตนะคะที่จุดที่ที่ตำรวจ ห้องนี้ใช่ไหม หุยหน่อยฉันจะทุบไปแล้วนะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ที่หนูไม่ได้การละ แล้วบ้านหนูอะ ในห้องของหนูอะ หนูแอบ ขนมไว้ใต้เตียงด้วย <laughs> แล้วก็มีน้ำขนม เอ๊ะขวดน้ำ อ๋อ นึกออกแล้ว พี่คะ ว่าไงจ๊ะ หนูช่วยพี่ได้นะคะ ช่วยยังไงเหรอ เดี๋ยวพี่หลบก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปแอบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะไปแอบอีกที่หนึ่ง หนูจะเทน้ำของหนูอะค่ะ เทลงบนพื้น และให้โจรอะ ลื่นลมแล้วพี่ก็มาจับเลยค่ะ ได้เลยจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปเลยเชืบ ฝั่งนี้ด้วย ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ หนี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  แอบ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  ตำรวจน่าจะไปแล้ว เฮ้ย ออกจากคุกอุ้ยออกจากห้องนี้ดีกว่าชึบ อ้า โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฮ้ย ขอบคุณน้องๆมากนะจ๊ะ จะไปโรงพักกับพี่ไหมเดี๋ยวจะไปดูเขาสอบสวนได้ค่ะ เข้าคุกเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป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 ดูกันพี่ นี่หนูรู้นะว่าพี่เอาเงินหนูไปตั้ง10,000อะเอามาเดี๋ยวนี้นะ เห็นไหมคุณโดน2ข้อหาเลยนะข้อหาแรก ขโมยส้มตำหน้าร้านเจ๊ฝอยข้อหาที่2ขโมยเงินของน้อง ฮะแต่ผมก็คืนได้แล้วไม่ใช่หรอครับคืนให้แล้วน่ะ ของข้าวเหนียวของเจ๊ฝอยอ่ะแต่ผมยังไม่คืนเงินให้น้อง และอีกข้อหาหนึ่งคุณถือดาบด้วย อ้าวก็ผิดแล้วเหรอ นี่เงินน้องพี่ถือ พี่เผลอหยิบมา เฮ้ยทำไมอ่ะ ติดคุก10 วิเข้าใจไหม เออครับครับ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหม หากใครชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับเรื่องทัศนศึกษา เราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยๆ รอก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายค่ะ